จากเด็กชายไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ สู่นายไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ จากวันนั้นถึงวันนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็หยิบภาพเก่าๆของน้องไรอัลกาจบัณฑิตมาฝาก FC แฟนคลับนะคะ เราเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของน้องไรอัลนะคะ ก็น่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ น้อง ไรอัลของเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะคะ จากเด็กสู่ผู้ใหญ่ น้องเปลี่ยนแปลงไปแบบเป็นคนละคนเลยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ น้องเก่งขึ้นเยอะแล้วก็มีพัฒนาการรอบด้านจริงๆเลยค่ะ สมแล้วนะคะที่แม่แม่ FC แฟนคลับที่เฝ้าติดตาม ความเคลื่อนไหวของน้องมาตั้งแต่ต้นนั้น ก็ยังติดตามน้องมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าน้องน่ารักมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ แล้วก็มีแต่น่ารักเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ เราผู้เป็น FC นะคะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องนะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่
ได้แล้ว
ที่มีลูกเก่งแล้วก็น่ารักกตัญญูแบบนี้นะคะ ขอขอบคุณ
ก็ชี้ชัดอันนี้ก่อนว่าก่อนที่เราจะมาไลฟ์สดกันนะครับ
ภาพจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตและกาจบัณฑิตจำปาศิลป์
ร้อนแล้วตื่นนึงนี่เข้ามาปลุก เลยเสียงยังไม่ค่อยมานะแม่จ๋าเอาเท่านี้เท่าที่ได้วอร์มกันไปก่อนเป็ดมาแล้ว
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ
นะ
ฝากกดไลค์
เป็ดมาแล้วนะจ๊ะ
กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ